แข่งอะไรมันก็แข่งได้แข่งกันมาเกิดในพื้นที่ที่มีบุญวาสนาอย่างประเทศไทย
อืม
เหนื่อยหน่อยนะคะถ้าชาติหน้าอยากจะมาเกิดในดินแดน
อืม
Land of Smile สะสมแต้มบุญกันเอาไว้เยอะๆค่ะ
ครับจริงๆฮุนมาเน็ตเมื่อวานนี้โพสต์ไล่ยาวเลยนะ
ใช่
แล้วหนึ่งในนั้นเนี่ยโพสต์บอกด้วยว่าทหารกัมพูชาได้รับการดูแลเป็นอย่างดีแต่ว่าไม่ได้เอามาโพสต์ให้ดูเฉยๆเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องมาขิงใส่เดี๋ยวรอดูกันละกันเห็นทหารไทยกินดีอยู่ดีแบบนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มันต้องมีสักอินตูคนหนึ่งแหละ ต้องออกมาวิพากษ์วิจารณ์ฝั่งบ้านเรานะครับคุณผู้ชมก็ติดตามกันได้เลยส่วนช่วงนี้ชวนดูแลสุขภาพจากภายในกันก่อนครับ
วันนี้ใครอยากมีสุขภาพดีต้องฟังพี่ปอภาคภูมิเลย แล้ววันนี้มีโปร 9 เดือน 9 ย้อนหลังมาให้ด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับจอยครับ
ค่ะ
สวัสดีแฟนรายการข่าวเช้าอรุณอมรินทร์ทุกคนด้วยเนาะเหมือนที่จอยบอกครับนี่คือโปร
ค่ะ
9 เดือน 9 ย้อนหลัง จริงๆโปรนี้ต้องขออนุญาตสารภาพนิดนึงว่าเราจัดตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมา
อา
แต่ปรากฏว่าเราไม่มีคิวมาที่ช่องอมรินทร์ครับวันนี้เลยถือโอกาสวันพุธกลางสัปดาห์ครับ
ค่ะ
10 กันยายน 2568 ครับเอาโปร 9 เดือน 9 หยิบมาฝากจอยหยิบมาฝากแฟนรายการอรุณอมรินทร์อีกสักครั้งหนึ่ง
ค่ะ น่ารักจัง
ถามจอยแบบนี้ปกตินะเวลาจอยเป็นพิธีกรขายของบนหน้าจอเคยเห็นสินค้าปกติราคาเฉลี่ยที่เอามาขายของบนหน้าจออมรินทร์อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ไม่มากไม่น้อยก็ต้องไม่ต่ำกว่า 1,000 น่ะค่ะ
ไม่ต่ำกว่าพันเฉลี่ยอยู่ประมาณ 1,000 ประมาณ 1,000วันนี้เป็นโปร
ใช่ๆ ประมาณนี้ ค่ะ
9 เดือน 9 วันนี้ย้อนหลังเนาะ
ค่ะ
วันนี้ใครเปิดช่องอมรินทร์ครับตอนนี้เกือบจะ9นาฬิกาตรงไหนๆก็เป็น9เดือน 9 ย้อนหลังแล้วผมให้โทรก่อน9นาฬิกาตรงแล้วกัน
โอ้โฮ
จอยครับวันนี้ 1,000ไม่ให้จ่าย
ค่ะ หือ
900 ก็ไม่ให้จ่าย
อ้าว เหรอคะ?
800 ก็เก็บไว้ก่อน
หือ
700 ยังแพงไปอยู่ครับ
<chuckles>
วันนี้หมดหน้าจอนะใครเปิดข่าวเช้าอรุณอมรินทร์อยู่วันนี้9เดือน
ค่ะ
9 ย้อนหลังให้จ่ายต่ำกว่า700ครับหมดหน้าจอแค่650 บาทถ้วน
เท่านี้เอง
เท่านี้เองดังนั้นใครเปิดช่องอมรินทร์ณขณะนี้ที่ผมบอกนี่คือโปร9เดือน 9 ย้อนหลังวันนี้ขออนุญาตกล้องจับไป1รอบไปเนาะวันนี้เป็นโปร9เดือน 9 ย้อนหลังครับวันนี้10 กันยายนย้อนหลังมาประมาณ24 ชั่วโมงเนาะหมดหน้าจอผมไม่จ่าย650 บาทและโปรนี้ผมไม่มีบวกอะไรเพิ่มเพราะทุกออเดอร์บริการส่งฟรีถามจอยแบบนี้ถ้าเห็นราคา650
ค่ะ ค่ะ
บาทบนหน้าจอวันนี้น่าสนใจ
มาสัก 2 กล่อง
ต้องถ้าพี่ปอบอกว่าให้ของรวมทั้งหมด9ชิ้นใช่ไหม
9 ชิ้น
9 ชิ้นอ่ะเริ่มต้นแบบนี้ครับนี่คือโปร9เดือน9ไหนๆก็9เดือน9จัดของมาให้9ชิ้นขออนุญาตกล้องจับมาหน่อยครับ1ผมจะให้งาดำครับดูแลกระดูกข้อต่อหัวเข่าทั้งหมด 3ชิ้นก่อนและเบิกรังนกเข้ามาอีก6ขวด
ค่ะ อื้อฮือ โอ้โฮ
รวมทั้งหมดเป็นทั้งหมด9ชิ้นจ่ายเพียง 650 บาทอ่ะ
ค่ะ
ถามความรู้สึกจอยหนึ่งรอบเห็น 9 ชิ้น กับโปร 9 เดือน 9 ย้อนหลัง 9 ชิ้น จ่าย 650 บาท คุ้มหรือไม่คุ้มครับ
อันนี้คุ้มมากแล้วตาค้างอยู่เลยคุณผู้ชมค่ะ
ราคาอยู่เนาะ แล้วเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับ ทุกออเดอร์เช้านี้นะ บริการส่งฟรีกติกานิดนึงนะ
ค่ะ
ให้โทรก่อน9นาฬิกาตรงและแจ้ง call center ว่าเป็นโปร 9 เดือน 9 ย้อนหลัง ผมขออนุญาตไล่เรียงแบบนี้กันเริ่มต้นที่งาดำครับ ขอส่วนประกอบของงาดำขึ้นหน่อย คือปกติใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกข้อต่อหัวเข่าหลายคนจะนึกถึงอะไรครับ ไม่งาดำก็คอลลาเจนใช่ไหม
อาค่ะ
วันนี้ผมขออนุญาตครับเอางาดำมา mix รวมกับคอลลาเจนซึ่งปกติถ้าไม่ใช่โรงงานมาขายของเองอะทำแบบนี้ไม่ได้เนาะและโรงงานของเราเป็นโรงงานระดับมหาชน
อืม
คือบอกท่านผู้ชมวันนี้เอาเฉพาะงาดำก่อน งาดำมีส่วนช่วยอะไรครับ กระดูกข้อต่อหัวเข่าบางคนลุกปวดนั่งปวดขึ้นลงบันไดลำบาก งาดำช่วยได้
ค่ะ
ใครที่งอบริเวณหัวเข่าไม่ได้ก้มกราบพระไม่ได้ก้มถูพื้นไม่ได้ ก้มเก็บของก็ไม่ได้เนาะปกติก็นึกถึงไม่งาดำก็คอลลาเจนหรือบางคนโทษนะครับมีอาการเหน็บชางาดำก็ช่วยได้
ค่ะ
และวันนี้ผมเอาคอลลาเจนและเป็นคอลลาเจนประเภท type 2ครับมาผสมรวมกับงาดำแปลว่าอรรถประโยชน์ที่คุณจะได้รับในการกินงาดำกล่องนี้เนาะ1ได้ประโยชน์จากงาดำคือกระดูกข้อต่อหัวเข่า2เราผสมคอลลาเจนประเภท
อืม
type 2ที่ double ดูแลหัวเข่าเข้าไป
ค่ะ
และสูตรนี้เราใส่กระเทียมเข้าไปด้วยปกติใครที่เคยกินกระเทียมจะรู้แล้วว่าช่วยลดคอเลสเตอรอลในหลอดเลือดช่วยปรับสมดุลไขมันในหลอดเลือดดังนั้นใครไม่เคยเปิดใจกิน
อืม อืม
ตัวนี้เป็น 3 in 1 เนาะและถ้าไม่ใช่โรงงานมาขายของเองอะ่ะมันจะ mix รวมแบบนี้ไม่ได้ เพราะอะไรครับ ให้ดูโรงงานของเรานิดหนึ่งครับ ผมมาในนามของโรงงานคือโนวาออร์แกนิกจำกัดมหาชน ย้ำว่าโรงงานของเราเป็นมหาชน
ค่ะ
เราเลย mix ทั้งงาดำที่ช่วยเกี่ยวกับกระดูกข้อต่อหัวเข่า mix คอลลาเจนที่เป็นคอลลาเจนประเภท type 2ที่ดูแลหัวเข่าโดยเฉพาะเนาะและ mix ในส่วนของกระเทียมเข้าไปเนาะซึ่งกระเทียมช่วยอะไรครับชะล้างของเสียออกจากหลอดเลือด
อืม
ปรับสมดุลของคอเลสเตอรอลในหลอดเลือดด้วยดังนั้นใครไม่เคยเปิดใจกิน
ค่ะ
วันนี้เป็น 3 in 1 และก็ไม่พอครับทุกสาย ผมจะแถมรังนกให้กินฟรีครับขอส่วนประกอบของรังนกขึ้นมาหน่อยครับตัวนี้เป็นรังนกแท้
ค่ะ
ข้อดีของรังนกแท้คือช่วยบำรุงร่างกายและเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกาย ส่วนนี้ใส่นานะแล้วก็คอลลาเจนลงไปด้วยครับปกติขวดหนึ่งขายอยู่ประมาณ100ถึง120 บาท6 ขวดประมาณ720 บาท แต่พอเป็นโปร 9 เดือน 9 แถมให้กินฟรีไปเลย 6 ขวด หมดหน้าจอ 9 ชิ้น จ่ายเพียง 650 บาท และเราบริการส่งฟรีอ่ะถามความรู้สึกจอยหนึ่งรอบว่าโปรนี้คุ้มหรือไม่คุ้มครับ
เป็นโปร 9 เดือน 9 ที่คุ้มมาก แล้วก็สุขภาพจะได้ก้าวหน้าด้วย <chuckles>
คุ้มเนาะ ถูกต้องและให้โทรก่อน9นาฬิกาตรงด้วย
อาใช่ค่ะ
และก็ไม่พอเช้าวันนี้เช้าวันพุธเนาะหลายคนนึกถึงเมนูกาแฟใช่ไหมใครที่ช็อป650 บาทเสร็จแล้วขอสิทธิ์แลกซื้อขึ้นมาหน่อยครับวันนี้ผมจะให้สิทธิ์แลกซื้อกาแฟปกติถุงหนึ่ง250 บาท
ค่ะ
แลกซื้อในราคา120 บาท120 บาทได้เนาะเป็นถุงใหญ่ตัวนี้เป็นกาแฟ three in one ครับ 39 in 1 นะรวบรวมสมุนไพรกว่า 39 ชนิดแต่กินง่ายไม่มีกลิ่นสมุนไพรครับแลกซื้อในราคาเพียง120 บาทใครสนใจไปดูโปรรอบที่ 1 พร้อมกันทั่วไปนะครับวันนี้ใครเปิดข่าวเช้าอมรินทร์ให้โทรก่อน9นาฬิกาตรงเนาะหมดหน้าจอ650 บาทครับคุณได้งาดำ3กล่องช่วยกระดูกข้อต่อหัวเข่าสูตรนี้ใส่คอลลาเจนประเภท type 2ครับ double ดูแลหัวเข่าเข้าไปและสูตรนี้เพิ่มกระเทียมครับล้างของเสียออกจากหลอดเลือดปรับสมดุลกับหลอดเลือดเนาะและปรับสมดุลในร่างกายเข้าไปด้วยครับหมดหน้าจอ650 บาทเอาไป3กล่องและรังนกฟรีอีก6ขวดหมดหน้าจอ9ชิ้นจ่าย650 บาทครับ02 026 5888ย้ำครับหมดหน้าจอ650 บาทครับคุณได้งาดำ3กล่องช่วยกระดูกข้อต่อหัวเข่าและสูตรนี้ใส่กระเทียมและคอลลาเจน type 2ลงไปครับและผมแถมรังนกให้กินฟรีต่างหากอีก6ขวดหมดหน้าจอ9ชิ้นจ่าย650 บาทครับ02 026 5888ครับของเราที่เอามาแถมเป็นรังนกแท้ครับข้อดีคือช่วยบำรุงร่างกายเสริมภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายสูตรนี้ใส่นานะแล้วก็คอลลาเจนลงไปด้วยอ่ะขอโปรรอบที่2ขึ้นมาเลยครับยันท่านผู้ชมวันนี้หมดหน้าจอจำไม่ง่ายครับ650 บาทงาดำผสมกระเทียมผสมคอลลาเจน3กล่อง3เดือนรังนกฟรีอีก6ขวดหมดหน้าจอ650 บาทครับ02 026 5888ย้ำก็02 026 5888ครับโรงงานคือโนวาออร์แกนิกจำกัดมหาชนไม่ใช่โรงงานมาขายของเองทำราคาแบบนี้ไม่ได้โปรนี้ให้โทรก่อน9นาฬิกาตรงครับขอโปรรอบที่3ขึ้นมาเลยครับย้ำท่านผู้ชมวันนี้หมดหน้าจอยืนยันนะครับจ่ายแค่650 บาทงาดำผสมกระเทียมผสมคอลลาเจน type 2ครับรังนกฟรีอีก6ขวดหมดหน้าจอ650 บาทครับ02 026 5888เบิ้ล2ชุดวันนี้เรามีของแถมครับ1ชุด650 บาทเบิ้ล2ชุดมีสาหร่ายเกลียวทองแถมอีก3กล่องครับใครสนใจผมย้ำเบอร์ครับ02 026 5888แล้วก็อย่าลืมแลกซื้อกาแฟในราคาเพียงแค่120 บาทได้อีกด้วยคร
โอ้โหโปร9เดือน9ที่คุ้มมากๆเลยนะคะขอบคุณพี่ปอมากๆค่ะ
ั บ คุ้มจริงครับ ขอบคุณจอยเช่นเดียวกันครับ
คุณผู้ชมค่ะอย่าลืมนะคะในเรื่องของการที่ดูแลสุขภาพร่างกายของตัวเองทานอาหารให้ครบ5หมู่พักของตัวเองทานอาหารให้ครบ5หมู่พักผ่อนให้เพียงพอและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอด้วยค่ะ
คุ้มจริงนะคะเวลามาโปรจัดหนักค่ะ
ครับหมดเวลาลงแล้วนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราส่งท้ายพาไปดูภาพน่าใจหายกันหน่อย ควันพิษลอยปกคลุมทุ่งกระมังที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูเขียวจังหวัดชัยภูมิอ้าว
คุณไปยุเขาอีก
โถ่เอ้ย
ไม่ใช่เหรอ อ๋อบ้านเราเรียกว่าหมอกนะครับคุณผู้ชมหมอกที่ปกคลุมยามเช้าทุ่งกระมังจุดนี้สัตว์ป่า
เออ ดีจัง
สวย
ออกมาสูดสายหมอกรับแสงตะวันตอนเช้าสวยงามเหมือนอยู่บนสวรรค์เลย
ค่ะ
ไม่รู้มองไปถ้าเป็นควันพิษนี่กวางนอนตายชักกระเดี่ยวกระเดี่ยวกันหมดแล้วนะไม่รู้ว่าบางประเทศจะคิดว่าเป็นควันพิษหรือเปล่า
สวยจริง ไม่คือหมอกบ้านเราเนี่ยขนาดควายยังชอบเลยค่ะเพราะอากาศดีแต่ก็เลยไม่แน่ใจว่าคนที่ตีความเป็นสารพิษนั่นคือประเภทไหน
ครับ ทั้งกวางทั้งควายล้วนแล้วแต่ฉลาดนะครับเพราะว่าไม่ได้คิดว่านี่คือควันพิษดูภาพความสวยงามพร้อมกันได้เลยส่วนเรา3คนวันนี้ลาไปก่อนแล้วพรุ่งนี้กลับมาเจอกันเหมือนเดิมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ